I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ โชต้า ติอาโก้คัมแบ็กตัวจริงสอง line-up ลิเวอร์พูลบุกรังลีดยูไนเต็ด สองสิบเอ็ด ตัวจริงหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกมเยือนลีดในวันจันทร์นี้มองแล้วติอาโก้คันตอร่ากับดิโก้โจต้าคงได้กลับมาเป็นตัวจริง เจอร์เก้นคล็อปนะครับผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลจะต้องเจอกับโปรแกรมหนักในการออกไปเยือนลีดยูไนเต็ด ของยอดกุนซือมาเชโล ปิเอลซาในเกมพรีเมียร์ลีกนั่นก็คืนวันจันทร์ที่ สิบเก้า เมษายนนี้ ตีสองตามเวลาประเทศไทยหงส์แดงนะครับเพิ่งโดนเรอัลมาดริดเคลียร์ตกรอบแปดทีมสุดท้ายในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทำให้ณตอนนี้ต้องมามุ่งสมาธิกับการติดอันดับที่สี่ในศึกพรีเมียร์ลีกให้ได้เพื่อที่ได้กลับไปเล่นในถ้วยใบใหญ่สุดของยุโรปในฤดูกาลหน้าหลังเวลานี้อยู่อันดับที่หกของตารางคะแนน โดยสำหรับ สิบเอ็ด ตัวจริงของหงส์แดงลิเวอร์พูลในเกมที่จะไปเยือนลีดนะครับคาดการณ์กันว่าจะเป็นดังนี้ ผู้รักษาประตูอาริซงเบเกอร์แน่นอนนะครับว่าอาริซงเบเกอร์ผู้รักษาประตูชาวบราซิลจะได้ลงเฝ้าเสาเหมือนเดิม กองหลังเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนดันทิเนฟิลิปโอซานคาบัก แอนดี้โรเบอร์สัน เจอร์เก้นคล็อปคงใช้แนวรับสี่คนเหมือนเดิมในเกมที่พบกับเรอัลมาดริดในนัดล่าสุดเพราะถือว่าเป็นชุดที่ดีที่สุดในเวลานี้แล้ว หลังตัวหลักๆไวกิลฟันไดส์โจโกเมสโจเอลมาติฟบาดเจ็บหนักต้องพักยาว ส่วนแบ็คขวาและแบ็คซ้ายจะเป็นเทรนต์ อเล็กซานเดอร์โนและแอนดี้โรเบอร์สันส่วนคู่เซนเตอร์แบ็คเป็นนัทฟิลิปและโอซันคาบักจะได้ยืนประสานงานร่วมกันต่อไป ขยับมาที่กองกลางฟามิโย ติอาโก อัลคันโตรา จอร์จินโญ วานเนดุมในเกมเสมอกับเรอัลมาดริด ศูนย์ศูนย์ เจคอบเลือกส่งเจมส์มิลเนอร์ลงมาเป็นตัวจริงร่วมกับฟามิโยและจอร์จินโญ วานเนดุมก่อนส่งติอาโก อัลคันโตราลงมาแทนเจมส์มิลเนอร์ในครึ่งหลังอย่างไรก็ตามคาดการณ์กันว่าในเกมพบกับลีดยูไนเต็ดนั้นเจอร์เก้นคล็อปคงส่งติอาโก อัลคันโตราลงมาปั้นเกมในแดนกลางร่วมกับจินี่วานเนดุมโดยมีฟามิโยคอยทำหน้าที่เป็นตัวตัดเกม กองหน้าโมเมดซาลาโรเบโตเฟอร์มิโนและดิโกโจตา เจคล็อปส่งสามประสานโมซาลาโรเบโตเฟอร์มิโนและโซมาเน่ลงเป็นตัวจริงในเกมพบกับเรอัลมาดริดแต่ปีกทีมชาติเซเนกัลยังฟอร์มไม่ดีต่อเนื่องคาดการณ์กันว่าเจคล็อปจะต้องส่งดิโกโจตาลงมาเป็นตัวจริงแทนมาเน่ทางฝั่งซ้ายส่วนฝั่งขวาก็ยังเป็นซาร่าขณะที่เฟอร์มิโนยืนตรงกลางเหมือนเดิม ตำนานหงส์สั่งการเจอร์เก้นคล็อปต้องเซ็นสัญญากองกลางระดับท็อปเข้าสู่ทีมเพิ่มอย่างน้อยสองคนถ้าจะยังคงเล่นแผนเพรสซิ่งเร็วในฤดูกาลหน้า แกรมซูเนสนะครับตำนานทีมลิเวอร์พูลก็ได้ออกโรงแนะนำเจอร์เก้นคล็อปว่าถ้าหากในฤดูกาลหน้าตัวเขานั้นยังคงจะต้องการที่จะใช้แผนการเล่นแบบเพรสซิ่งเร็วอีกต่อไปแล้วแล้วก็ ลิเวอร์พูลก็ต้องเสริมทัพด้วยผู้เล่นตำแหน่งกองกลางอีกอย่างน้อยสองคน และกองกลางที่จะเข้ามานั้นจะต้องเป็นผู้เล่นระดับท็อปเท่านั้น ไม่ใช่กองกลางดาวรุ่งหรือมาจากทีมเล็กๆนั่นเพราะพวกเขายังไม่มีประสบการณ์ในการเล่นฟุตบอลขั้นสูงและทางเจอร์เก้นคล็อปจะต้องเสียเวลาในการนำมาปลูกปั้นต่อซึ่งนั่นอาจจะไม่ทันการในการใช้งานในฤดูกาลหน้า โดยจากที่ลิเวอร์พูลนะครับกำลังจะเสียจอร์จิโน วานัลดุมออกจากทีมไปในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้แบบฟรีค่าตัวนั้นทำให้ลิเวอร์พูลจะต้องพบกับความวุ่นวายเป็นอย่างมากในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ เพราะพวกเขานะฮะจำเป็นจะต้องซื้อผู้เล่นรายใหม่เข้าสู่ทีมในทุกๆตำแหน่งไล่ตั้งแต่ตำแหน่งกองหลังกองกลางไปจนถึงกองหน้าเลยทีเดียวนั่นเพราะฤดูกาลนี้แสดงเห็นแล้วว่าลำพังแค่นักเตะที่มีอยู่ภายในทีมตอนนี้มันไม่สามารถช่วยให้ทีมกลับมาประสบความสำเร็จได้อีกครั้งในฤดูกาลหน้าอย่างแน่นอนโดยทางกรามซูเนสก็ได้เขียนเรื่องราวในคอลัมน์ส่วนตัวของเขาที่ The Times โดยระบุว่าการขาดหายไปของจินนี่วานดุมหลังจบฤดูกาลนี้ถือเป็นความเสียหายอย่างมากสำหรับตำแหน่งกองกลางของหงส์แดงลิเวอร์พูลนั่นเพราะไวนัลดุมคือกองกลางระดับท็อปของทีมที่เป็นกำลังสำคัญให้กับทีมมาโดยตลอด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาการขาดหายไปของเขานั้นจะทำให้ทีมลิเวอร์พูลเสียสมดุลอย่างแน่นอนและถ้าหากยังเล่นแผน pressing เร็วต่อไปในฤดูกาลหน้านั่นเพราะตอนนี้เจอร์เก้นคล็อปยังไม่สามารถหาใครมาแทนที่ของไวนัลดุมในตำแหน่งนี้ได้เลย ตอนนี้ลิเวอร์พูลมีตำแหน่งกองกลางระดับท็อปอยู่ภายในทีมมีแค่สามคนเท่านั้นนั่นก็คือติอาโก อาคันโตราฟาบิโยและจอร์แดนแฮนเดอร์สันซึ่งตรงนี้ไม่นับรวมเจมส์สปินเนอร์ที่ใกล้จะเกษียณตัวเองแล้วและในส่วนของนาบีเกตาที่ก่อนหน้านี้ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้เล่นระดับท็อปอีกคนหนึ่งของวงการฟุตบอลแต่ตอนนี้ตัวนักเตะยังไม่สามารถทำงานได้ดีกับลิเวอร์พูลได้เลยนับตั้งแต่ย้ายมาจากอาบาเลซิกสู่ทีมลิเวอร์พูลเมื่อสามปีก่อน ก่อนหน้านี้มีผู้คนมากมายต่างให้การยอมรับว่าลิเวอร์พูลที่สามารถคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกได้สำเร็จนั้นปัจจัยหลักความสำเร็จนั้นอยู่ที่แผงกองกลางของทีมที่พวกเขามักแย่งบอลกลับคืนจากคู่แข่งได้เร็วยามที่พวกเขาเสียบอลให้กับคู่แข่งจนถูกเรียกว่าแผน Gegenpressing และนักเตะชุดที่ดีที่สุดในตอนนั้นก็คือจอร์จิโอ วานดุมจอร์แดนแฮนเดอร์สันเจมส์สปินเนอร์และฟาร์มโยที่สลับสับเปลี่ยนกันลงมาช่วยไล่บอลคู่แข่งและเมื่อหลังจบฤดูกาลนี้ลิเวอร์พูลจะเสียจอร์จิโน วานดุมออกจากทีมไปนั่นจึงทำให้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องซื้อกองกลางระดับท็อปของลีกอื่นมาเพิ่มเติมอีกสองคน เพื่อให้การเล่นยังคงสามารถเดินหน้าต่อไปได้เพราะการขาดวานดุมและเจมส์สปินเนอร์ไปนั้นช่องโหว่ที่ใหญ่มากของลิเวอร์พูลในฤดูกาลหน้าดังนั้นหากลิเวอร์พูลไม่ซื้อผู้เล่นกองกลางดีๆมาเสริมทัพในฤดูกาลหน้าแล้วแล้วก็ก็จะทำให้แดนกลางของทีมเสียสมดุลไปเหมือนกับฤดูกาลนี้พวกเขาไม่ยอมซื้อผู้เล่นกองหลังเข้าสู่ทีมหลังจากที่ดียัน ลอฟเรนจากทีมไปจนทีมมีฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ในช่วงที่ผ่านมานะครับ
Used to hear, to run on and to and disappear.
ร็อบบี้ ฟาวเลอร์เรียกร้องให้ลิเวอร์พูลรีบเซ็นสัญญาแฮร์รี่เคนเข้าสู่ทีมเพื่อแทนที่โรเบโต เฟอร์มิโน ล็อบบี้ ฟาวเลอร์อดีตกองหน้าเดอะก็อตของลิเวอร์พูลออกโรงแนะนำอดีตต้นสังกัดเก่าของเขาว่าควรพิจารณาเซ็นสัญญากับแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเทพจากสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์เข้าสู่ทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ และเป็นการนำกองหน้ารายนี้เข้ามาแทนที่ตำแหน่งของโรเบโต เฟอร์มิโนในฐานะกองหน้าหมายเลขเก้าของทีมคนใหม่ โดยกัปตันทีมชาติอังกฤษรายนี้ยิงไปแล้วถึง สองร้อยสิบเก้า ประตูจากการลงสนามไปแล้ว สามร้อยสามสิบ นัดในทุกรายการให้กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ตั้งแต่เปิดตัวครั้งแรกกับสโมสรในเดือนสิงหาคมในปี สองพันสิบเอ็ด และแม้ว่าตัวเขานั้นจะได้รับรางวัลเกียรติยศส่วนตัวมากมายทั้งจากสโมสรและนามทีมชาติแต่แฮร์รี่เคนก็ไม่เคยเป็นผู้นำลูกทีมยกถ้วยรางวัลใดๆเลยเหนือหัวของเขากับสโมสรทางตอนเหนือของกรุงลอนดอนอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมนี้ และในตอนนี้ก็มีข่าวออกมาว่าแฮร์รี่เคนก็กำลังมีความคิดที่จะย้ายออกทีมหลังจากจบฤดูกาลนี้ถ้าหากสเปอร์ไม่สามารถคว้าตัวยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกในฤดูกาลหน้าได้ โดยก่อนหน้านี้อดีตกัปตันทีมของหงส์แดงอย่างเจมี่ เรดแนปก็บอกว่าแฮร์รี่เคนจำเป็นจะต้องย้ายออกจากสเปอร์โดยด่วนถ้าหากยังหวังที่จะคว้าถ้วยแชมป์ให้เป็นเกียรติประวัติของตัวเองและแม้ว่าก่อนหน้านี้จะเคยพูดออกมาว่าตัวเขานั้นรักสโมสรแห่งนี้เสมอและมีความรู้สึกอยากจะลงสนามในฐานะกัปตันทีมแต่ทุกอย่างมันก็คงต้องมีทิศทางที่ถูกต้องและมีคุณค่าในตัวของมันโดยจากคำกล่าวอ้างนี้ทำให้หลายฝ่ายมองว่าแฮร์รี่เคนจะอยู่กับทีมสเปอร์ต่อไปให้นานที่สุดแต่นี่ก็อาจถึงเวลาแล้วที่แฮร์รี่เคนควรจะนึกถึงความสำเร็จของตัวเองบ้างแล้วนะครับ โดยทางร็อบบี้ ฟาวเลอร์ก็ได้กล่าวเรื่องนี้ต่อไปว่าแฮร์รี่เคนยิงได้สองประตูในเกมพบกับเอเวอร์ตันที่กูดิสันพาร์คเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมา และเขาขึ้นมาเป็นผู้นำดาวซัลโวในศึกพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้แต่มันเป็นเรื่องที่น่าเศร้าที่ตัวเขานั้นยังไม่เคยได้รับถ้วยรางวัลใดๆเลยกับสโมสรท็อตแนมฮอตสเปอร์เขาคือราชาที่ไร้มงกุฎ และแม้ว่าที่ผ่านมาเขาจะมีข่าวเชื่อมโยงเป็นอย่างมากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแต่ฟาวเลอร์ก็เชื่อว่ากัปตันทีมชาติอังกฤษรายนี้จะทำผลงานได้ดีภายใต้การทำทีมของเจอร์เก้นคล็อปที่ลิเวอร์พูลตอนนี้แฮร์รี่เคนไม่จำเป็นจะต้องพิสูจน์ความสามารถอะไรของเขาอีกแล้วเพราะเขาคือกองหน้าที่ดีที่สุดของทีมชาติอังกฤษและเขาก็ทำประตูได้มากมายกับทั้งสโมสรและนามทีมชาติจริงอยู่ว่าก่อนหน้านี้โรเบโต เฟอร์มิโนเคยทำผลงานได้ดีกับลิเวอร์พูลและพาทีมคว้าแชมป์มากมายแต่ในเวลานี้ทุกคนต้องยอมรับด้วยว่ากองหน้าของลิเวอร์พูลในฤดูกาลนี้ทำผลงานย่ำแย่ในด้านของการทำประตูคู่แข่งและตัวผมก็เชื่อมั่นว่าถ้าหากลิเวอร์พูลสามารถคว้าตัวแฮร์รี่เคนมาร่วมทีมได้นั้นจะสามารถยกระดับการทำประตูของทีมเพิ่มไปอีกขั้นเลยทีเดียวและเขาจะกลายเป็นนักเตะรายต่อไปที่แฟนบอล The Kop รักใคร่ ล็อบบี้ ฟาวเลอร์กล่าวเรื่องนี้กับ Sunday Mirror นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเก้า เมษายนนะฮะ
I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without.